โดยเฉพาะความสามารถของนักศึกษาไทยนะคะ
ครับเป็นเรื่องของการทำความสะอาดรังนก
ที่ ใช่ค่ะซึ่งที่ภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่อีกหนึ่งอาชีพนะคะก็คือเรื่องของการทำรังนกขายนั่นเองค่ะปัญหาหลักๆก็คือวิธีการทำความสะอาดบางทีเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าจะทำความสะอาดเจ้ารังนกเนี่ยหมดไปนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆกลุ่มนี้ค่ะเขาก็เลยคิดค้นเครื่องทำความสะอาดรังนกนางแอ่นด้วยลำโพงค่ะเป็นผลงานแล้วก็เป็นแนวคิดของนายธนโชติสุวรรณกิจและนายธีรวัฒน์ทรัพย์สมบัตินักศึกษาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคสตูลค่ะเขามองว่าการทำความสะอาดรังนกแต่ละครั้งเนี่ยผู้ที่ทำหน้าที่ล้างทำความสะอาดต้องใช้สายตาเพ่งจ้องมองนานแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดนานหลายชั่วโมงค่ะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตาอาจจะเสื่อมได้เร็วกว่าปกติเขาก็เลยไปสร้างเครื่องทำความสะอาดรังนกนางแอ่นด้วยลำโพงขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกตัวช่วยให้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดรังนกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ นายปิยพงษ์ชัยวิริยะครูที่ปรึกษาเปิดเผยว่าการประดิษฐ์เครื่องนี้นะครับต่อยอดมาจากแนวความคิดของรุ่นพี่ที่เดิมใช้การสั่นสะเทือนของลำโพงจากการเปิดเพลงโดยมีอุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้นนะครับล่าสุดปรับปรุงใช้เครื่องมอเตอร์และลำโพงสามารถทำความสะอาดรังนกได้อย่างรวดเร็วด้วยแรงสั่นสะเทือนของลำโพงและเสียงเพลงได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 จากการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ระดับภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับล่าสุดมีกลุ่มเอกชนผู้ประกอบการรังนกในภาคใต้จำนวนมากได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับและขอซื้อเครื่องประดิษฐ์ชิ้นนี้แล้วซึ่งเทคนิคสตูลยังไม่ได้ผลิตออกจำหน่ายแต่จดทะเบียนกรรมสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
หากคิดคำนวณราคาเครื่องก็ตกประมาณเครื่องละ 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ
น่าสนใจทีเดียวนะคะตอนนี้มีการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะรออีกสักครู่หนึ่งอีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยนะคะมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงอีกนิดเดียวนะคะถ้านำออกมาขายได้เชื่อว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ประกอบการเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับสำคัญคือการประดิษฐ์อะไรออกมาเนี่ยถ้ามาใช้ได้จริงเนี่ยก็ถือว่าน้องๆเนี่ยได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะครับไปดูกันที่
ค่ะ ค่ะ